เสร็จแล้วเปล่า
เด็กน้อยอ่ะ
นี่เพียงเลย
สวัสดีครับ
ใครเปิดแฟลชไหมเนี่ย
ต้อนรับกลับไทยครับทุกคน
ท่านของบวก
ถือได้ไหมเดี๋ยวเรา
ได้ได้
สนุกไหมเปิดแฟลชอ่ะ
ผม
ใช่พี่ฮั่น พี่ฮั่นอาคลิปให้พี่แนนหน่อยค่ะวันเกิด
ครับ
วันเกิดพี่แนนแนนซี่นะ
Happy Birthday ครับพี่แนนก็มีความสุขมากในวันเกิดนะจ๊ะ
หน้ามา
สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม
ผมเนี่ยตายเพราะหน้ามาครับ
แล้วใครทางใคร
ขอบคุณค่ะ
ถ่ายหน่อยปุ๋ยปุ๋ย ปุ๋ย
ครับ
ใส่กับฮั่นบ้างอะได้ปะ
ดีครับข้าวไม่ค่อยได้กินหรอกครับ
ผมหน้า ไก่เป็นไงบ้างหัวไก่เป็นไงบ้าง ถ่ายรูปได้ไหม
นะ